สวัสดีครับ ผมนาย Ratchai Rattananukrom ครับ สาขาวิชาพละศึกษาห้อง หกสิบสองทับหก รหัสนักศึกษา หกสองสี่หนึ่งแปดเก้าหนึ่งร้อย วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการดูแลสมรรถภาพทางกายนะครับ โดยที่สมรรถภาพทางกายนั้นคือ ความสามารถของร่างกายและจิตใจ ที่ใช้อวัยวะต่างๆของร่างกายในการออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆ และการไหลเวียนสอดคล้องประสานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่เกิดความเหนื่อยล้าจนเกินไป คุณภาพของการไหลเวียนมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยประกอบไปด้วยหลายปัจจัยนะครับ เช่น โดยประกอบด้วยหลายปัจจัย ดังนี้ โดยยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ สภาพทางร่างกาย โภชนาการ สุขนิสัย จิตใจ และสภาวะทางอารมณ์ สภาพแวดล้อม โดยสภาพทางสภาพของของร่างกายนะครับ คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่มากและไม่น้อยจนเกินไป และไม่หักโหมจนเกินไป และการนอนหลับพักผ่อนอย่างให้เพียงพอ เพื่อที่จะให้ร่างกายนั้นซ่อมแซมส่วนที่ใช้งานหรือสึกหรอไปนะครับ ส่วนทางโภชนาการนั้นการกินอาหารควรกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ให้ครบทั้งห้าหมู่ โดยในแต่ละวันนั้นจะแบ่งหมดสามมื้อ มื้อที่ควรให้ความสำคัญมากที่สุดคือมื้อเช้า เพราะว่ามื้อเช้านั้นการที่เรากินอาหารเข้าไปนั้นจะทำให้สารอาหารนั้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เลี้ยงสมอง เลี้ยงกล้ามเนื้อ เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการคิด การเดิน การวิ่ง และทุกๆอย่างที่เราใช้นั้นจะต้องพึ่งพาที่สารอาหารเพื่อจะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายครับ ส่วนมื้อกลางวันนั้น ก็สามารถลดออกมาจากลดลงจากมื้อเช้าได้ ไม่จำเป็นต้องกินเยอะเท่ามื้อเช้า หรือจะกินเท่ากันก็ได้แล้วแต่คน โดยที่มื้อกลางวันนั้น ก็ยังจำเป็นอยู่ โดยที่ว่าจะต้องใช้ประกอบสารอาหารนั้นจะต้องนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เนื่องจากว่าในช่วงวันนั้นเราจะต้องเดินคิด หรือแม้กระทั่งวิ่ง ยิ่งเราใช้กระบวนการคิดเยอะ สารอาหารที่เราจะต้องใช้ก็ต้องเยอะตาม นี้แหละครับ จึงจำเป็นต้องกินอาหารที่มีคุณค่าคุณค่าทางโภชนาการที่ดีครบทั้งห้าหมู่ เพราะว่าสารอาหารแต่ละชนิดนั้นนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆนั้นต่างกัน และผลที่ออกมานั้นก็ต่างกัน ส่วนมื้อเย็นนั้นสามารถลดปริมาณอาหารหรือ สิ่งที่เราอยากจะกิน นั้นนั้นลดลง โดยที่เราไม่ต้องกินให้หนักเท่ามื้อเช้าและกลางวัน โดยที่ ควรมื้อเย็นนั้นไม่ควรกินหนักจนเกินไป เพราะเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้ ร่างกายหรือกระบวนการคิดที่จะทำอะไร โดยการสามารถลดแป้ง คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน ลดได้ทุกอย่าง แต่ควร มื้อเย็นนั้นควรเน้นไปที่ผักผลไม้ ไฟเบอร์ กากใย เพื่อช่วยในระบบขับถ่าย ส่วนสุขนิสัยนั้น เราจะต้องเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใส ไม่ต้องตลอดเวลา แต่ว่าควร ที่จะเป็นอย่างนั้นเพื่อทำให้สุขภาพร่างกายของเรานั้นแจ่มใสตลอดเวลา ส่วนสภาวะจิตใจ ควรเป็นบุคคลที่ คิดบวก คิดดีทำดี ไม่คิดในแง่ลบมากจนเกินไป ซึ่งการที่เราคิดในแง่ลบมากจนเกินไปจะส่งผลกระทบ ต่อ สิ่งที่เราทำต่างๆได้ จะทำให้เรานั้นคิดหนัก คิดมากกว่าคนอื่น ทำให้เกิดสภาวะเครียด ทำให้ร่างกายนั้นเครียดตาม ส่วนสภาวะทางอารมณ์ ควรที่จะมีอารมณ์ที่มั่นคง ควบคุมอารมณ์ได้ดีไม่โกรธง่าย ควรมีเหตุผล และสภาพแวดล้อม ที่ดี เช่น วันหนึ่งตื่นเช้ามา สภาพอากาศ ที่เราตื่นมาตอนนั้น ไม่เย็นและไม่ร้อนจนเกินไป และเราแฮปปี้ในวันในเช้าวันนั้นที่เราตื่นมา จะทำให้เรามีความสุขกระปรี้กระเปร่าในการทำกิจกรรมในวันนั้น ส่วนผลดีของการที่เรานั้นดูแลสมรรถภาพทางกายนะครับ มันมันส่งผลได้ มันส่งส่งผลประโยชน์ ได้หลายๆด้าน หลายๆส่วน ต่อสุต่อร่างกายของเรา โดยผมแบ่งดังนี้ หนึ่ง ระบบหัวใจและการไหลเวียนโลหิต ซึ่งทำให้หัวใจนั้นมีขนาดใหญ่ขึ้น การสูบฉีด โลหิตได้มากขึ้น กล้ามเนื้อหัวใจมีความแข็งแรงมีประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้น อัตราการเต้นของหัวใจหรือชีพจรนั้นต่ำลง และหลอดเลือดมีความยืดหยุ่น ปริมาณเลือดและฮีโมโกลบินเพิ่มมากขึ้น สอง ระบบหายใจ กล้ามเนื้อที่ที่ช่วยในในในการหายใจนั้นทำงานได้ดีมากขึ้น ความจุปอดที่เพิ่มมากขึ้น การฟอกเลือดสามารถทำได้ดีมากขึ้น อัตราการหายใจนั้นต่ำลง เนื่องจากว่าปอดนั้นมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ เพิ่มมากขึ้นและทำงานได้ดีมากขึ้น ส่วนข้อสามนะครับ ระบบกล้ามเนื้อ มีโปรตีนและเส้นใยกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อนั้นทำงานได้นานและทนทานมากขึ้น กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงมากขึ้น มีความอ่อนตัว ความเร็ว ความว่องไว และการทรงตัวนะครับ แล้วสามารถทำให้ กล้ามเนื้อนั้นสามารถฟื้นฟูและซ่อมแซมได้รวดเร็ว มากขึ้น และทำให้กล้ามเนื้อนั้น สัมพันธ์กับประสาทสัมผัสต่างๆ ได้มากขึ้น อย่างเช่นเราวิ่ง เราจะต้องวิ่งไม่ให้เท้าซ้ายกับกับแขนซ้ายไปพร้อมกัน เราต้องวิ่งให้สลับกัน วิ่งก้าวเท้าขวาแขนซ้ายยก ก้าวเท้าซ้ายแขนขวายก สี่ ระบบประสาทนะครับ ทำให้การปรับตัวและก็การตอบสนองของอวัยวะต่างๆ และความสัมพันธ์ของส่วนต่างๆนั้นทำได้ดีและรวดเร็วมากขึ้น ส่วนระบบประสาทนั้นทำให้กระบวนการคิด หรือ ความสัมพันธ์ของร่างกายนั้น ทำงานได้ดีมากขึ้น ข้อห้านะครับ ต่อมไร้ท่อ ทำให้ต่อมที่มีที่ทำที่ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมน ใน ในแต่ละจุดนั้น เช่นหมวกไต หรือส่วนต่างๆนะครับ ทำงานได้เป็นปกติ และ สามารถทำได้ดี มากขึ้น ส่วนข้อที่หกนะครับ ระบบย่อยอาหาร ทำให้ระบบขับถ่าย ทำงานได้ดีอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่นถ่ายตรงเวลาระบบกระเพาะย่อยอาหารได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การเผาผลาญนั้นดีมากขึ้น สามารถย่อยอาหารได้รวดเร็ว สามารถดูดซึมสารอาหารได้ดี และความสามารถในการ ลำเลียงสารอาหารไปยังส่วนต่างๆกระจายได้ดีมากขึ้น สามารถนำไปเลี้ยงส่วนที่ ที่ลึกขึ้น เช่นสมมุติเราสารอาหารเราถูกลำเลียงไปที่สมอง แต่ว่า ถ้าเราไม่ออกกำลังกายสมมตินะครับ สมมติ มันลำเลียงไปที่สมอง แต่ว่าถ้าเราสุขภาพทางกายนั้น ไม่ดี ก็จะเลี้ยงไปแค่ต้นคอ อันนี้เปรียบเทียบนะฮะ เลี้ยงที่เลี้ยงที่ต้นคอ แต่ถ้าเกิดเรามีสุขภาพทางกายที่ดีก็จะเลี้ยงไปถึงสมอง ทั้งกีบหน้ากีบซ้ายกีบขวา เลี้ยงได้หมดเลย และข้อที่เจ็ดนะครับ ทำให้รูปร่างสวดทรงดี มีบุคบุคลิกภาพและอิริยาบถการเคลื่อนไหวที่ดี มีความสุขุม มีความสง่า มีความ เอ่อ มีความดูดีอะครับ ส่วนข้อที่แปด มีภูมิต้านทานโรค ไม่เจ็บป่วยง่าย มีอายุยืน สามารถ เช่น สมมติว่าสุขภาพร่างกายดี ไม่เจ็บป่วยง่าย เวลาเราสมมติว่าเราล้มแล้วเลือดออก การแข็งตัวของเลือดก็จะ มันจะสมาน ทำให้เลือดแข็งตัวได้เร็วขึ้น ทำให้เร็วเราเป็นแผลแล้วหายเร็วกว่าปกติ เช่นการบีบสิว บางคนสุขภาพร่างกายไม่ดี กินอาหารไม่ครบ กินอาหารไม่ถูก กินอาหารไม่ดี กินขาดขาดเกินเกิน กินแต่วิตามินมากจนเกินไป แค่แค่เราบีบสิว บีบสิวแล้วเปรียบเทียบกับคนที่สุขภาพทางกายดีกว่าเรากับตัวเรา จะเห็นได้ชัดว่าสิวเรากับสิวเขา สิวเขาจะหายเร็วกว่าสิวเรา เพราะเนื่องจากว่าสุขภาพทั้งภายนอกและภายในของเขาสามารถรักษาและซ่อมแซม ส่วนที่เสียหายได้เร็วกว่า คนที่บกพร่องทางตรงนั้น ส่วนข้อเก้านะครับ มีสุขภาพจิตที่ดี ร่าเริงแจ่มใสตลอดเวลา ทำให้เรากระปรี้กระเปร่าที่จะทำในกิจกรรมในวันนั้น มีความสุขในการได้วิ่ง ได้คิด ได้ทำในกิจกรรมต่างๆ และนี่นะครับ ที่ที่ผมสรุปมานะครับ คือการดูแลสุขภาพทางสมรรถภาพทางกาย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ